เมื่อถึงเวลาที่มือ Sniper ที่เก่งที่สุดจะต้องออกตามล่ามือ Sniper อีกคนหนึ่งที่ยิงได้แม่นยำราวกับปีศาจไม่ได้ต่างอะไรไปจากเขาพอเจอแบบนี้พระเอกของเราจะสามารถรับมือได้หรือไม่และหนังเรื่องนี้ก็คือหนังเรื่อง Sniper Ultimate Kill ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่ได้มีบอดี้การ์ดมากมายรายล้อมตัวเขาอยู่เต็มไปหมดเหล่าบรรดาบอดี้การ์ดของชายคนนี้ได้พาผู้เป็นนายของพวกเขาเข้ามาส่งในบ้านหลังหนึ่งด้วยความรอบคอบอย่างถึงที่สุดมีบอดี้การ์ดมากกว่าสิบคนคอยเฝ้าระวังอยู่ทั่วทั้งบ้านระหว่างที่ผู้เป็นนายกำลังเพลิดเพลินกับหญิงสาวสุดสวยงามตรงหน้าทว่าถึงแม้จะมีบอดี้การ์ดมากมายขนาดนี้มันก็ยังไม่สามารถช่วยชีวิตของชายที่ต้องตายลงวันนี้ได้อยู่ดีเพราะว่าเพียงแค่ไม่กี่อึดใจมือ Sniper คนหนึ่งที่สามารถยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำราวกับว่าตัวเขาเองนั้นเป็นมัจจุราชของคนคนนั้นก็ได้ลงมือใช้ปืนไรเฟิลคู่ใจของเขายิงจัดการกับเป้าหมายโดยที่ไม่มีใครรู้สักคนเดียวว่าเขายิงมาจากตรงไหนหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งที่กำลังเครียดกับเรื่องราวอะไรบางอย่างอยู่บนเตียงของเขามีชุดทหารแล้วก็ของมากมายถูกวางเอาไว้ระหว่างนั้นก็มีเสียงของรถตำรวจวิ่งผ่านไปมาด้วยเขาคนนี้ดูเหมือนว่าจะเครียดแล้วก็กดดันมากๆแถมยังดูเหมือนว่าเขาคงไม่สามารถหาทางออกได้แล้วนั่นเลยทำให้สิ่งที่ชายคนนี้เลือกทำเป็นอย่างสุดท้ายมันก็เลยเป็นการจบชีวิตของตัวเองลงที่นี่และเมื่อชีวิตของเขามันได้จบลงไปเพื่อนทหารของเขามากมายก็ได้นำร่างของเขามาทำพิธีอย่างสมเกียรติให้มันสมกับที่เขาเป็นมือ Sniper มือหนึ่งที่ได้จัดการเป้าหมายตามภารกิจไปมากกว่าหกสิบแปดคนแต่ทว่าแบรนดอนพระเอกของเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมมือหนึ่งอย่างวอชิงตันถึงเลือกจบชีวิตของตัวเองลงแบบนี้แบรนดอนได้หันไปถามหัวหน้าของเขาที่เดินเข้ามาหาเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มันสามารถเกิดกับวอชิงตันที่เป็นมือหนึ่งกว่าเขาได้ไม่แน่รายต่อไปมันก็อาจจะเป็นเขาหรือเปล่าซึ่งหัวหน้าของแบรนดอนก็ได้บอกว่างานของพวกเรามันสาหัสคุณก็รู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงไม่ใช่ตัวแบรนดอนเองที่ลงมือสังหารเป้าหมายแต่เป็นภารกิจต่างหากที่จบชีวิตของเป้าหมายคนนั้นและยังไงซะเขาก็อยากให้แบรนดอนรับงานต่อไปที่ต้องไปทำที่โคลัมเบียถึงแม้แบรนดอนจะบอกว่าตัวเองไม่พร้อมแต่ผลทดสอบสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจของเขามันไม่ได้บ่งบอกแบบนั้นที่โบโกตาพวกเขาต้องการตัวแบรนดอนอย่างมากโดยที่พระเอกของเราก็จะทำงานร่วมกับกองกำลังร่วม Southern Command หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ เอ ที เอฟ ที่มีปฏิบัติการหลายแขนงจาก ดี โอ ดี มีทั้งหน่วยต่อต้านยาเสพติดแล้วก็พวกผู้ก่อการร้ายรวมถึงงานนี้ก็ยังเป็นการสนับสนุน ดี อี เอ สำนักงานปราบปรามยาเสพติดของอังกฤษอีกทั้งกระทรวงความมั่นคงแห่งสหรัฐก็เข้าร่วมด้วยและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แบรนดอนเขาควรจะรู้เอาไว้มันก็คือเรื่องที่หัวหน้าของปฏิบัติการนี้ก็คือทอมแบ็กเกตพ่อของแบรนดอนเองสุดท้ายแล้วพอเข้าใจเรื่องทั้งหมดแบรนดอนเขาก็เลยยอมรับงานนี้และก็ได้เดินทางมาที่โบโกตาในโคลอมเบียตามคำขอหลังจากที่มาถึงสเตียโกพลชี้เป้ามือหนึ่งของที่นี่ก็เป็นคนมาแนะนำตัวกับแบรนดอนก่อนเป็นคนแรกเนื่องจากทั้งสองคนก็ต้องร่วมมือกันในภารกิจนี้อีกนานถัดไปแบรนดอนก็ได้ไปเจอกับร้อยเอกกาซาที่เป็นหัวหน้าประสานงานของที่นี่และก็เป็นผู้นำของหน่วยปราบปรามยาเสพติดของโคลัมเบียและคนสุดท้ายก็คือทอมแบ็กเกตหัวหน้าของปฏิบัติการนี้ซึ่งสองพ่อลูกที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแต่กลับได้มาเจอกันในภารกิจหลังจากที่ทอมได้วางมือไปแล้วสองพ่อลูกแบ็กเกตก็เลยทำสารทุกข์สุขดิบกันอยู่นานเลย เอาละในเมื่อทุกคนมากันจะครบ พวกเขาก็เริ่มคุยเรื่องของเป้าหมายที่มีชื่อว่าเจซุสมอราเลส โดยที่มอราเลสเขาก็เป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาที่ใหญ่มากๆ ขนาดที่คุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเส้นทางค้ายาภายในประเทศเลย หมอนี่ทำทุกอย่างปล้นน้ำมันค้ายาค้ามนุษย์ แต่ สิบ ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีใครสามารถหาตัวมอราเลสเจอได้ทว่าตอนนี้พวกเขาก็มั่นใจว่าเจ้าหมอนี่มันต้องกลับมาพังอาจแล้ว เนื่องจากไม่กี่วันที่ผ่านมาเหล่าบรรดาศัตรูของมอราเลสได้ถูกไล่เก็บเรียงตัวกันไปทีละคน และที่สำคัญที่สุดก็คือเหยื่อที่เพิ่งจะถูกลอบยิงจากมือสไนเปอร์ที่คงจะลงมือในระยะที่มันห่างไปมากกว่าหนึ่งไมล์ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามอราเลสต้องมีมือปืนฝีมือฉกาจอยู่กับตัวแน่ๆ ในตอนนี้พวกเขาได้ข้อมูลมาว่ามอราเลสได้ไปพักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งทอมก็เลยมีแผนจะส่งทีมบุกเข้าไปจับตัวเจ้าหมอนั่นโดยให้ฝั่ง ดี เอ เป็นคนนำทีมเข้าไป พร้อมกับที่มีคนของร้อยเอกกาซาเป็นทีมหนุนหลังด้วย ในวันมะรืนมอราเลสจะมาที่นี่ พวกเขาจะลงมือกันในวันนั้น แต่แล้วระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยเรื่องแผนกันอยู่ เคสคนจาก ดี เอ ที่รับหน้าที่ดูแลคดีของมอราเลส เธอก็ได้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับต่อว่ากาซาที่ได้เริ่มประชุมก่อนเวลาจนทำให้เธอพลาดอะไรไป ที่นี่มันเป็นพื้นที่ทำงานของเธอกาซาไม่ควรทำแบบนั้น เขาควรพูดแค่ได้ครับ ในตอนที่เธอสั่งไม่ใช่จะมาทำอวดดีแบบนี้หลังจากที่อาละวาดจนพอใจ เคทก็ได้พาทุกคนกลับเข้าเรื่อง และเธอก็ได้บอกกับทุกคนว่าภารกิจมันถูกเลื่อนขึ้นมาหนึ่งวัน หมายความว่าพวกเขาจะบุกไปจับตัวมอราเลสในวันพรุ่งนี้ พอได้ยินแบรนดอนก็เลยบอกว่าเขาต้องขอเวลาเตรียมตัว เนื่องจากเขายังไม่รู้ข้อมูลเลยว่าพื้นที่ในการซุ่มโจมตีมันเป็นยังไง แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สามารถเลื่อนภารกิจออกไปได้แล้ว ทุกๆคนก็เลยต้องเอาตามนี้ พอคุยกันจบเคทก็ได้เรียกแบรนดอนออกไปคุยกันเป็นการส่วนตัว ซึ่งเธอก็ถามพระเอกของเราไปตรงๆเลยว่าเขาเก่งพอไหมกับภารกิจนี้ แบรนดอนก็เลยบอกไปว่าเขาได้ถูกขอร้องให้มาร่วมภารกิจ คงจะมีคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเคทคิดว่าเธอมีประโยชน์ควรค่าจะเก็บเอาไว้ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบรนดอนถูกส่งมา และเขาก็มั่นใจว่าเขาเองก็มีความสามารถพอ ในวันถัดมาซึ่งก็เป็นวันเริ่มปฏิบัติการแบรนดอนกับสเตียโกทั้งสองคนก็รับหน้าที่เข้าไปสอดแนมก่อน และเนื่องจากพวกเขาก็ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย การบุกเข้ามาในนี้มันเลยต้องระวังตัวเป็นอย่างมาก แต่ละก้าวที่จะบุกเข้าไป พวกเขาก็ต้องคอยดูภาพจากดาวเทียมว่ามีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า ซึ่งจากที่ดูมอราเลสที่อยู่ในบ้านก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนทำให้หลังจากที่แบรนดอนกับสเตียโกถึงตำแหน่งของตัวเองแล้ว ทีมของเคสกับกาซาก็ได้พากันบุกเข้ามาทันที พวกเขาระวังตัวกันมากๆ แถมยังคอยตรวจสอบภาพจากดาวเทียมเป็นระยะอีกพอมั่นใจแล้วว่าคงไม่มีปัญหาอะไร ทีมของเคสกับทีมของกาซาก็ได้บุกเข้ามาล้อมตัวบ้านเอาไว้ และก็จะเป็นทางฝั่งกาซาที่จะบุกเข้าไปจับตัวมอราเลส พวกเขาได้ลงมืออย่างเด็ดขาดและก็รวดเร็ว แต่ปรากฏว่าสิ่งที่รออยู่มันกลับไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นระเบิดจำนวนมากที่ได้ถูกซ่อนเอาไว้ มันเลยทำให้ทีมของกาซาถูกระเบิดเล่นงานจนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง ไม่หนำซ้ำร้อยเอกกาซาที่บาดเจ็บจากแรงระเบิด เขาก็ยังถูกมือสไนเปอร์ของมอราเลสยิงเข้าที่ขาอีก เคสที่เห็นแบบนั้นเธอก็เลยพุ่งออกไปจากที่กำบังเพื่อจะไปช่วย โดยเธอก็ไม่สนใจคำห้ามของแบรนดอนเลย สุดท้ายแล้วมือสไนเปอร์ปริศนาที่ดูเหมือนว่าตั้งใจจะมาจัดการกับเธอ ก็เลยมีโอกาสยิงจัดการกับเป้าหมายตัวเองทว่าโชคยังดีที่กระสุนมันไปถูกตัวของกาซาซะก่อน บวกกับการยิงนัดที่สองมันก็ทำให้สเตียโก้เห็นว่าตำแหน่งของมือสไนเปอร์คนนั้นมันอยู่ตรงไหนพอแบรนดอนได้ตำแหน่งเขาก็เลยยิงสวนไปทันทีแต่กระสุนมันก็พลาดเป้าไปแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นทว่าเจ้ามือสไนเปอร์ปริศนาก็ได้ใช้จังหวะนี้หลบหนีไปซะแล้วและในเมื่อภารกิจมันก็ล้มเหลวพวกเขาก็ได้ต้องถอนกำลังกลับมาโดยที่ต้องเสียทั้งกำลังคนเสียทั้งเวลาแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยพอกลับมาแล้วทุกคนก็ได้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความล้มเหลวของแผนการโดยที่แซมสันเจ้าหน้าที่พิเศษของมาตุภูมิก็คงจะเป็นคนที่หัวเสียกับเรื่องนี้ที่สุดแต่แบรนดอนที่ไม่สบอารมณ์เหมือนกันเขาก็ได้รายงานไปว่ามอราเลสไม่ได้โผล่ไปที่นั่นมันก็เป็นแค่การจัดฉากเรื่องมันก็มีแค่นี้ส่วนเป้าหมายของมอราเลสมันก็คงจะเป็นเคสไม่ผิดแน่เธอแค่โชคดีที่มีกาซามาขวางทางเอาไว้ไม่งั้นเธอคงจะตายไปแล้วแถมเจ้ามอราเลสมันก็ยังส่งข้อความบอกให้เคสไสหัวไปจากเมืองนี้อีกแซมสันที่คิดว่ามันคงดีที่สุดเขาก็เลยอยากให้เธอทำแบบนั้นแต่เคสเธอก็ไม่ยอมเพราะว่าเธอก็ตามเจ้าหมอนี่มานานหลายปีแล้วเธอจะไม่ปล่อยให้ที่ผ่านมามันเสียเปล่าแน่ๆฝั่งแบรนดอนก็เสริมว่าเขาจะขอเวลาแค่สี่สิบแปดชั่วโมงถ้าถึงตอนนั้นยังไม่เจอเจ้ามอราเลสตัวปัญหาพวกเขาก็จะกลับกันเองสุดท้ายแล้วทอมก็เลยยอมรับและอนุญาตให้แบรนดอนลงมือตามที่เขาขอเคสสเตียโกแบรนดอนแล้วก็คนของเธอทั้งหมดก็เลยมาซ่อนตัวกันอยู่ที่ safe house ของ ดี อี เอ ที่ลาสครูเซดเพื่อที่ว่าระหว่างอยู่ที่นี่พวกเขาจะได้ตามหาไปด้วยว่าเจ้ามอราเลสมันอยู่ที่ไหนแต่ปรากฏว่าทันทีที่มาถึงรอบ safe house แห่งนี้มันก็มีจุดซุ่มยิงเป็นร้อยจุดที่มือสไนเปอร์จะสามารถเล่นงานพวกเขาได้แบรนดอนก็เลยสั่งให้สเตียโกขึ้นไปบนดาดฟ้าและเริ่มสแกนพื้นที่รอบๆไปเรื่อยๆเพราะไม่แน่เจ้ามือสไนเปอร์คนนั้นมันก็อาจจะโผล่หัวมาก็ได้และก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปตามที่แบรนดอนเขาคิดจริงๆเนื่องจากตัวมือสไนเปอร์ของมอราเลสที่กำลังมีความสุขอยู่กับแฟนสาวของตัวเองคนของมอราเลสก็ได้โทรมารายงานเขาว่าเคสกับเจ้ามือสไนเปอร์คนนั้นทั้งสองอยู่ที่ safe house ของ ดี อี เอ ที่รัฐคูเซตให้เขาไปจัดการกับพวกมันได้เลยตัดภาพกลับมาที่แบรนดอนระหว่างที่เขากำลังดูข่าวการจากไปของเพื่อนเคสเธอก็ได้เดินเข้ามาขอบคุณเรื่องที่เขาหนุนหลังเธอก่อนหน้านี้รวมถึงเธอก็ได้ถามว่าแบรนดอนจัดการกับเรื่องที่สูญเสียผู้ใต้บังคับบัญชายังไงเพราะว่าเธอเองก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนแบรนดอนก็เลยบอกไปว่าถ้าเกิดทำงานสายนี้มานานเธอจะรู้ว่ามันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอนทางด้านเคสเธอก็เข้าใจเธอก็เลยเปลี่ยนไปถามเรื่องกระสุนนัดที่สองที่มันได้ลงมือสังหารกาซาเธอรู้สึกว่ามันแปลกซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะจากการที่แบรนดอนเขาลองวิเคราะห์วิธีกระสุนดูแล้วมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าตอนที่เคสถูกยิงกระสุนนัดที่สองมากระสุนนัดนั้นมันได้เบี่ยงเบนวิธีหลบสิ่งกำบังเหมือนกับว่ามันติดตามเคสจนอ้อมรถตรงกลางได้เลยทว่าเคสเธอก็ไม่สนเรื่องนี้เธอสนแค่มอราเลสเท่านั้นมันเลยทำให้แบรนดอนว่าเธอไปว่าการที่เธอคิดอะไรแคบๆมันจะทำให้มีคนต้องมาตายเพราะเธออีกคำพูดนี้มันได้แทงใจเคสมากๆจนทำให้เธอเลือกจะเดินหนีออกมาจากห้องเลยแต่ยังไงซะเธอก็ต้องการตัวโมราเลสให้ได้อยู่ดีเคสเธอก็เลยมาหาสายของตัวเองซึ่งก็คือหลวงพ่อคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์ลอสแต่ทางฝั่งคาร์ลอสที่รู้ดีว่าเจ้ามอราเลสมันอันตรายแค่ไหนเขาก็แนะนำให้เคสหยุดสิ่งที่ทำอยู่ลงเท่านี้เพราะไม่อย่างนั้นเธออาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ก็ได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองสติยาโกก็ได้วิทยุมาบอกแบรนดอนว่าเขาได้เจออะไรบางอย่างให้แบรนดอนรีบขึ้นมาเลยแบรนดอนก็เลยไม่รอช้ารีบคว้าปืนไรเฟิลคู่ใจปีนขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาสามารถซุ่มยิงได้หลังจากนั้นเขาก็ได้หันกล้องไปตามตำแหน่งที่สเตียโกบอกจนกระทั่งในที่สุดพระเอกของเราก็ได้เจอเข้ากับแสงเลเซอร์วัดระยะทางแบรนดอนก็เลยมั่นใจได้เลยว่ามันต้องมาจากเจ้ามือสไนเปอร์ของมอราเลสแน่ๆซึ่งมันก็ใช่ชายคนนี้เขามีชื่อว่าเดียโบ คาร์ลอสได้บอกชื่อของเดียโบให้เคทได้รู้ถ้าเกิดเธอจับตัวเจ้าหมอนี้ได้มันต้องสาวไปถึงโมราเลสได้อย่างแน่นอนทว่าทางฝั่งแบรนดอนที่รู้แล้วว่าเจ้าเดียโบมันอยู่ตรงไหนในจังหวะนั้นแบรนดอนก็ตั้งใจจะฆ่าเจ้าเดียโบทิ้งไปเลยแต่ทางด้านเดียโบที่ปืนของเขามีระบบล็อกเป้าในตอนนี้เองเขาก็สามารถจับตำแหน่งของแบรนดอนได้แล้วเหมือนกันและที่สำคัญในตอนที่แบรนดอนลั่นไกเดียโบที่ไหวตัวทันก็สามารถกลิ้งหลบกระสุนได้ด้วยพอเห็นว่าฝั่งนั้นพลาดเดียโบก็ยิงสวนกลับไปซึ่งแบรนดอนที่รู้ว่ากระสุนของฝั่งนั้นมันมีระบบติดตามตัวพระเอกของเราก็พยายามวิ่งหลบอย่างสุดชีวิตและก็โชคดีที่เขาสามารถหลบกระสุนได้ทันเวลาแบรนดอนเขาก็เลยยังรอดตายแถมยังได้หัวกระสุนของเดียโบมาตรวจสอบด้วยหลังจากตรวจสอบพวกเขาก็ได้รู้ว่ากระสุนนัดนั้นมันเป็นกระสุนอัจฉริยะเป็นเทคโนโลยีในการยิงแล้วหนีพอยิงออกไปแล้วกระสุนสามารถปรับแต่งได้สามสิบครั้งต่อวินาทีบวกกับการล็อกเป้าหมายจากเลเซอร์ทำให้ถึงแม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ในตอนที่ยิงยังไงมันก็จะพุ่งไปเข้าเป้าอยู่ดีเรียกได้เลยว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่อันตรายมากๆแต่นี่มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในกองทัพถ้าเกิดมันหลุดออกไปได้พวกเขาก็ต้องเช็คภายในกันหน่อยแล้วระหว่างรอแซมสันก็จะส่งทุกคนไปที่ ซี ไอ เอ Black Site safe house ของ ซี ไอ เอ ที่มันอยู่ทางใต้ของเมืองก่อนส่วนทางด้านโมราเลสในตอนนี้เองเขาก็กำลังสั่งสอนลูกน้องไม่ให้เผยความกลัวให้กับศัตรูได้เห็นแต่ทว่าจู่ๆเดียโบก็ได้บุกมาหาเขาถึงที่ซึ่งเดียโบก็มาเพื่อทวงค่าจ้างของตัวเองที่เขาสามารถจัดการกับแบรนดอนได้แล้วโมราเลสก็เลยด่าเจ้าเดียโบไปเลยว่าแบรนดอนมันยังไม่ตายถ้ายังกำจัดเจ้าหมอนั่นไม่ได้ก็อย่ากลับมาอีกไสหัวไปซะตัดภาพกลับมาที่แบรนดอนเคทแล้วก็สเตียโกที่กำลังนั่งรถมุ่งหน้าไปที่ Black Site จู่ๆในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยเรื่องของโมราเลสอยู่นั้นมันก็มีรถบรรทุกจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาชนรถของพวกเขาจนรถที่พวกพระเอกนั่งมาพลิกคว่ำไปหลายตลบและมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นลูกน้องของโมราเลสหลายคนพร้อมกับอาวุธครบมือต่างพากันวิ่งกรูเข้ามาสาดกระสุนใส่พวกของแบรนดอนอย่างไม่ยั้งขณะที่ว่าจะไม่ให้ใครรอดไปได้สักคนเดียวทว่าถึงแม้ฝั่งแบรนดอนพวกเขาจะบาดเจ็บหนักกันอยู่ไม่น้อยแต่ทุกคนก็ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดีทำให้คนจากแก๊งค้ายาที่มีกันไม่ถึงสิบคนยังไงก็ยังเอาพวกเขาไม่อยู่สุดท้ายแล้วแบรนดอนเขาก็เลยไล่เก็บพวกมันไปจนหมดแต่พอเขาหันกลับมาดูที่รถปรากฏว่าเคทก็ไม่อยู่แล้วเหลือเพียงแค่โทรศัพท์มือถือของเคทที่คาร์ลอสได้ส่งที่อยู่ของมาเรียแฟนสาวของเดียโบมาเท่านั้นซึ่งทางฝั่งเคทเธอตัดสินใจมาที่นี่เพียงแค่คนเดียวโดยที่เธอก็ไม่ได้คำนึงเลยว่ามันจะมีคนของโมราเลสซุ่มรออยู่ในละแวกนี้มากแค่ไหนไม่หนำซ้ำในตอนที่เธอได้เจอกับมาเรียแฟนสาวของเดียโบแทนที่เธอจะได้ข้อมูลมาจากผู้หญิงคนนี้เคทเธอกลับถูกมาเรียถีบส่งลงมาจนเธอเองได้ถูกคนของโมราเลสลุมเล่นงานแบบทำอะไรไม่ได้และก็เกือบจะโชคร้ายโดนพวกมันทำไม่ดีไปแล้วยังดีที่แบรนดอนเขาตามมาช่วยได้ทันเวลาซึ่งแบรนดอนก็ได้ยิงจัดการกับพวกมันไปทั้งหมดรวมถึงเขาก็ยังช่วยเคทจากการที่ถูกมาเรียเอาปืนจ่ออยู่ด้วยสุดท้ายเคทเธอก็เลยดึงจี้สร้อยคอของมาเรียติดมือมาแล้วทั้งสองคนก็ได้ส่งรูปในจี้ที่มันมีรูปของเดียโบกลับไปให้ทอมกับแซมสันตรวจสอบดูว่าชายคนนี้มันคือใครทว่ายังไงพวกเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่าตอนนี้จะไปซ่อนตัวก่อนเนื่องจากน่าจะมีคนไหนที่รู้เรื่องปฏิบัติการของพวกเขามาเลยทำให้ทางฝั่งโมราเลสนำหน้าพวกเขาอยู่ก้าวหนึ่งตลอดทอมก็ได้รับปากไปว่าเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องนี้ให้ส่วนทางด้านเคทกับแบรนดอนที่ต้องการที่ซ่อนตัวทางด้านเคทก็ได้ตัดสินใจพาแบรนดอนมาหาหลวงพ่อคาร์ลอสเนื่องจากคาร์ลอสก็คงจะพอช่วยพวกเขาเรื่องนี้ได้อยู่ และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังหลบซ่อนตัวอยู่นั้น ฝั่งทอมมี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่กี่วันมานี้เหล่าบรรดากำลังหลักของมอราเลสกลับถูกมือ sniper ที่ไหนไม่รู้เก็บเรียงตัวกันไป พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่มันเป็นฝีมือของใครกันแน่ ซึ่งที่จริงแล้วทั้งหมดมันก็เป็นฝีมือของแบรนดอนกับเคทที่ตั้งใจจะไล่เก็บคนของมอราเลสไปเรื่อยๆจนกว่าเจ้าหมอนั่นมันจะโผล่หัวออกมาเล่นงานพวกเขาตัดสลับไปที่มอราเลสหลังจากที่เขาได้ถูกแบรนดอนเก็บมือดีไปหลายคนมอราเลสที่ทนอีกต่อไปไม่ไหวแล้วเขาก็ได้บุกมาหาเดียโบถึงที่ซึ่งเขาก็ได้สั่งให้เดียโบไปจัดการกับสองคนนั้นถ้าเกิดเขาสามารถฆ่าไอ้มือ sniper จอมปัญหาตัวนั้นได้มอราเลสก็จะให้ ห้าแสน เหรียญแต่ถ้าเกิดกำจัดเคสไปได้ด้วยเขาก็จะบวกให้อีก ห้าแสน ซึ่งก็เป็นเงินที่เยอะมากๆและที่สำคัญเดียโบก็ไม่สามารถปฏิเสธงานนี้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นแฟนสาวของตัวเองต้องเป็นอันตรายไปด้วยแน่ๆเดียโบเขาก็เลยต้องจำเป็นรับงานนี้มาจากมอราเลสและในเมื่อมอราเลสตั้งใจจะเก็บสองคนนั้นการจะล่อให้แบรนดอนกับเคสโผล่หัวออกมาใช้ประโยชน์จากหลวงพ่อคาร์ลอสมันก็คงจะไม่ได้เสียหายอะไรนักลูกน้องของมอราเลสได้มาจ้างคนที่ถูกแบรนดอนเล่นงานไปก่อนหน้านี้ให้เขาไปจัดการกับหลวงพ่อคาร์ลอสเพื่อล่อให้สองคนนั้นออกมาในตอนแรกชายคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยากทำเพราะว่าคาร์ลอสเขาก็เป็นหลวงพ่อที่ดีมากๆคนหนึ่งทุกคนในเมืองก็ต่างชื่นชมและรักเขาแต่ด้วยความที่เงินมันก็มากตั้ง ห้าหมื่น เหรียญในท้ายที่สุดชายคนนี้ก็เลยต้องแพ้ให้กับอำนาจของเงินซึ่งระหว่างที่แบรนดอนกับเคสกำลังซุ่มรอให้เดียโบออกมาหรือไม่ถ้าเจอเบาะแสของมอราเลสมันก็ยังดีในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้เห็นรถคันหนึ่งที่มีกลุ่มคนปริศนาพร้อมกับอาวุธปืนในมือบุกมาที่โบสถ์จากตำแหน่งของพวกเขาในตอนนี้แบรนดอนกับเคสก็ยังไม่รู้ว่าคนเหล่านี้มาทำอะไรแต่ทั้งสองคนก็ยังพอจำได้ว่าหนึ่งในนั้นมันคือคนที่พวกเขาเคยเจอแถวบ้านของมาเรียแต่แล้วทันทีที่เจ้าพวกนี้ได้ขับรถออกไปแบรนดอนกับเคสก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้าเนื่องจากสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือหลวงพ่อคาร์ลอสที่กำลังถูกจับห้อยลงมาจากต้นไม้เคสที่เห็นแบบนั้นเธอก็จะรีบวิ่งไปช่วยหลวงพ่อคาร์ลอสทันทีแต่พระเอกของเราก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะว่านี่มันต้องเป็นแผนการของเดียโบแน่ๆถ้าวิ่งออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็มีแต่เคสจะต้องตายสถานเดียวแต่ตัวเคสเธอก็พยายามขัดขืนจะให้ปล่อยหลวงพ่อคาร์ลอสตายไปแบบนี้หรือยังไงทางด้านแบรนดอนก่อนที่หลวงพ่อคาร์ลอสเขาจะสิ้นใจเขาเองก็พยายามส่องหาว่าเดียโบมันซุ่มอยู่ตรงไหนแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เห็นวี่แววของเจ้ามือ sniper คนนั้นอยู่ดีมิหนำซ้ำคาร์ลอสก็ยังใกล้สิ้นใจเต็มทีแล้วสุดท้ายแล้วแบรนดอนก็เลยตัดสินใจยิงไปที่เชือกบนหัวของคาร์ลอสแต่การยิงไปแค่นัดเดียวเชือกมันก็ยังไม่ขาดทำให้แบรนดอนเขาต้องยิงซ้ำเป็นนัดที่สองนั่นก็เลยทำให้เดียโบเห็นตำแหน่งของพวกเขาเดียโบก็เลยกระหน่ำยิงลงมาจากด้านบนอย่างไม่ยั้งตัวแบรนดอนเขาก็เลยต้องพาเคสวิ่งหนีตายให้เร็วที่สุดเลยซึ่งก็โชคดีที่ทั้งคู่ยังหลบกระสุนของเดียโบมาได้ทว่าในตอนที่ทั้งสองคนกำลังนั่งหลบอยู่นั้นพวกเขาก็ต้องทนฟังเสียงปืนนัดสุดท้ายที่เดียโบเขาได้ลงมือสังหารหลวงพ่อคาร์ลอสโดยที่แบรนดอนกับเคสก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทั้งนั้นหลังจากที่หลวงพ่อคาร์ลอสได้ถูกเดียโบสังหารทุกคนในเมืองที่ชื่นชอบเขาก็ต่างเสียใจกับเรื่องนี้มากๆโดยเฉพาะแบรนดอนกับเคสที่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตของคาร์ลอสเอาไว้ได้ในตอนที่ทุกคนกำลังโศกเศร้าเสียใจอยู่นั้นพระเอกของเราก็ได้เหลือบไปเห็นชายที่เขาเคยเจอที่บ้านของมาเรียซึ่งก็เป็นพวกที่มาจับหลวงพ่อคาร์ลอสเมื่อคืนแบรนดอนเขาก็เลยรีบวิ่งตามเจ้าหมอนั่นไปส่วนทางฝั่งชายคนนั้นเขาเองก็พยายามวิ่งหนีแบรนดอนอย่างเต็มที่แต่ปรากฏว่าในท้ายที่สุดเขาก็วิ่งหนีไม่ทันเขาก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีมาเล่นงานแบรนดอนแทนทว่าเขาก็ยังสู้ฝีมือของแบรนดอนไม่ได้อยู่ดี พระเอกของเราที่เดือดจัดก็ได้เล่นงานเจ้าโมนี่ไปยกใหญ่แต่ในตอนนั้นแบรนดอนก็ได้เห็นว่าชายคนนี้เขาก็เสียใจกับการตายของหลวงพ่อคาร์ลอสเหมือนกันแบรนดอนก็เลยยื่นโอกาสให้ชายคนนี้มาทำเรื่องให้มันถูกต้องดีกว่าแต่ในตอนแรกชายตรงหน้าเขาก็ยังไม่ยอมบอกอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดบอกไปว่ามอราเลสอยู่ไหนแค่วันเดียวเขาก็คงจะถูกฆ่าตายแน่ๆแต่แบรนดอนเขาก็สัญญาว่าเขาจะรับรองความปลอดภัยให้เองสุดท้ายชายคนนี้ก็เลยยอมบอกกับเขามาว่ามอราเลสพักอยู่ที่ไหนแบรนดอนกับเคทก็เลยพาทีมของตัวเองบุกไปจับตัวมอราเลสถึงที่นั่นพวกเขาสามารถได้ตัวเป้าหมายที่ต้องการที่สุดมาได้อย่างง่ายดายทันทีที่เคทได้เจอกับมอราเลสเธอที่กำลังเดือดจัดก็บอกกับมอราเลสเอาไว้เลยว่าชีวิตของแกมันต้องจบไม่สวยแน่ทว่าฝั่งแบรนดอนก็ยังมีธุระกับมอราเลสอยู่เนื่องจากเขาก็ต้องการรู้ว่าเดียโบทำงานให้กับใครอื่นอีกหรือเปล่าฝั่งมอราเลสก็เลยพูดมาว่าเขาจะบอกถ้าเกิดมีข้อตกลงทว่าแบรนดอนก็ไม่ได้รู้เรื่องของเดียโบไปมากกว่านี้เพราะว่ามอราเลสก็ต้องถูกรีบส่งตัวไปขึ้นศาลที่ไมอามีจากเรื่องนี้แบรนดอนเขาก็เลยมั่นใจว่ายังไงเจ้าเดียโบมันต้องโผล่มาจัดการกับมอราเลสแน่ๆมอราเลสรู้เยอะเกินไปคงปล่อยผ่านไม่ได้อยู่แล้วซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าในตอนที่มอราเลสถูกส่งตัวมาถึงไมอามีทางด้านเดียโบก็ได้นั่งเครื่องมาถึงแล้วเหมือนกันแถมยังดูเหมือนว่าเขาได้สั่งเตรียมอุปกรณ์สำหรับงานนี้เอาไว้แล้วด้วยและอุปกรณ์ที่ว่านั้นมันก็คือกระสุนปืนพร้อมกับปืนกระบอกใหญ่ขนาดที่คงจะยิงถล่มรถทั้งคันได้เลยและในเมื่อฝั่งเดียโบก็มีอาวุธที่ร้ายแรงขนาดนี้จะให้พระเอกของเราไปสู้ด้วยกระสุนธรรมดามันก็คงจะไม่ใช่หัวหน้าของเขาก็เลยเอากระสุนพิเศษที่มันสามารถตั้งให้ระเบิดในระยะที่เรากำหนดได้เหมือนกับกระสุนปืนใหญ่ที่ออกมาจากปืนไรเฟิลเลยถ้ามีสิ่งนี้มันคงจะสมน้ำสมเนื้อกับการต่อกรกับเจ้าเดียโบแล้วและในลำดับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่พวกเขาส่งตัวมอราเลสมาที่ฐานทางฝั่งแบรนดอนพวกเขาได้วางแผนเอาไว้ว่ามันจะมีรถในขบวนนี้อยู่หลายคันเพื่อหลอกล่อให้เดียโบสับสนว่ารถที่มอราเลสนั่งอยู่มันคือคันไหนแต่ที่จริงในขบวนก็ไม่มีมอราเลสเลยเพราะว่ามอราเลสเขาจะตามไปในรถซักแห้งอีกทีนึงเรียกได้เลยว่ามันเป็นแผนที่แยบยลมากๆและถ้าเกิดฝั่งเดียโบลงมือลั่นไกเมื่อไหร่แบรนดอนที่รอจังหวะนี้อยู่แล้วเขาก็จะเป็นคนจัดการเองหลังจากวางแผนกันเสร็จทุกอย่างก็ได้เริ่มทำตามแผนขบวนรถขนส่งตัวมอราเลสได้วิ่งออกไปจากสนามบินและห่างจากท้ายขบวนสักระยะหนึ่งก็ได้มีรถซักแห้งขับตามมาแบบเว้นระยะทุกคนพยายามส่องหาว่าเดียโบจะลงมือมาจากตำแหน่งไหนแต่ในตอนนั้นเองเคเธอกลับเห็นรถต้องสงสัยที่กำลังขับมุ่งหน้าเข้าไปหารถซักแห้งแถมไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นเดียโบก็ยังใช้กระสุนขนาดมหึมาของเขายิงเข้ามาที่รถซักแห้งจนรถมันพังไม่เหลือชิ้นดีเลยพอรถที่มอราเลสนั่งอยู่ถูกโจมตีเหล่าบรรดาลูกน้องของเดียโบก็ได้กระหน่ำยิงเข้าไปในรถหัวหน้าของแบรนดอนที่ซุ่มอยู่ด้วยก็เลยเป็นคนยิงจัดการกับเจ้าพวกนั้นส่วนแบรนดอนกับเคทก็ได้พยายามมองหาว่าเดียโบอยู่ตรงไหนจนกระทั่งในที่สุดพระเอกของเราก็เห็นช่องที่หน้าต่างบานหนึ่งซึ่งแบรนดอนเขาก็มั่นใจว่าต้องเป็นเดียโบแน่ๆเคทเธอก็เลยจัดการวัดระยะแรงลมให้และพอได้ระยะบวกกับตำแหน่งที่แน่นอนมาแล้วแบรนดอนเขาก็ได้ลั่นไกพร้อมกับที่กระสุนของเขามันก็ได้พุ่งตรงไปหาเดียโบมัจจุราชมือ sniper คนนั้นโดยเมื่อกระสุนมันวิ่งไปถึงระยะที่แบรนดอนเขาได้ตั้งเอาไว้กระสุนนัดนั้นมันก็ได้ระเบิดออกดับชีวิตของเดียโบทิ้งลงตรงนั้นไปเลยและหลังจากที่เดียโบได้ถูกกำจัดไปแล้วความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยว่าจริงๆมอราเลสเขาถูกคุมตัวไปในรถคันแรกรวมถึงในรถซักรีดมันก็ไม่ได้มีใครอยู่เลยหมายความว่าในแผนนี้พวกเขาก็ไม่ได้เสียตัวมอราเลสแถมยังสามารถกำจัดเดียโบได้อีกถือว่ามันคุ้มมากๆส่วนเรื่องที่ทำไมเดียโบถึงรู้แผนการของพวกเขามาตลอดมันก็เป็นเพราะว่าแซมสันนี่แหละที่ร่วมมือกับเดียโบ แต่ในตอนแรกแซมสันเขาก็ยังไม่ยอมรับเรื่องนี้จนพวกของแบรนดอนต้องควักหลักฐานที่แซมสันได้ส่งข้อมูลไปบอกเดียโบเอาขึ้นมาให้แซมสันดูเองในตอนนั้นแซมสันเขาก็เลยผ่านไปที่เคทเพราะว่าเหตุผลจริงๆที่เขาได้ร่วมมือกับเดียโบจนทำให้เขาต้องส่งอาวุธที่ร้ายแรงขนาดนั้นไปให้นั่นก็เป็นเพราะว่าแซมสันอยากจะเลี่ยงการระเบิดที่มาจากชายแดนแต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าเดียโบจะเอาอาวุธที่เขาส่งให้นำกลับมาเล่นงานพวกเขาเองแบบนี้ไม่หนำซ้ำแซมสันก็ยังโทษทุกคนไม่เคยโทษตัวเองเลยเคทที่แค้นจัดก็เลยสาวหน้าแซมสันไปหมัดหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะจับตัวแซมสันไปรับโทษ และสุดท้ายในเมื่อทุกอย่างมาได้เคลียร์ไปหมดแล้วที่จริงทุกคนก็อยากอยู่เลี้ยงฉลองด้วยกันแต่ฝั่งแบรนดอนก็ได้ถูกวอชิงตันเรียกตัวกลับไปซะก่อนทุกๆคนก็เลยมากอดอำลากับทอมเนื่องจากทอมเขาก็ตั้งใจจะไปใช้ชีวิตเกษียณกลับไปตกปลาอยู่ที่บ้านเขาอย่างสบายใจคงไม่มาทำงานแบบนี้อีกแล้วแบรนดอนก็เลยต้องกล่าวอำลากับพ่อของเขาซึ่งพระเอกของเราก็ได้บอกว่าเขานับถือทอมมากๆและหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกหลังจากที่ลากันเสร็จแบรนดอนกับเคทก็ได้หันหลังเดินจากไปพร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Sniper Ultimate Kill โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดอย่าลืมไปหาดูกันนะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันได้นะครับแล้วพวกเราจะเอาหนังดีๆสนุกๆมาให้ดูกันอีกนะสุดท้ายนี้อย่าลืมกันนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ